สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะหลังจากลงไลฟ์แล้วนะคะ เรามาดูเบรกข่าวกันค่ะพัก สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วตั้งสติกันค่ะใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเราต้องรู้และลึกไว้แล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะ ค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้ภาษากฎหมายวันละครึ่งคำก็แล้วกันนะคะอันนี้เป็น ข้อหาที่มีการพูดกันโดยจากนายตำรวจระดับสูงนะคะบอกว่า ข้อหาที่ทนายตั้มจะโดนก็คือฉ้อโกงเป็นปกติธุระ โอ้โหต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทยกันนะคะอันนี้มีช่องแปดก็มาให้คำนิยามไว้ว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระเนี่ยมันคืออะไรหมายถึงว่าผิดที่ได้กระทำซ้ำกันมากกว่าหนึ่งครั้ง จนต้องได้ความว่าการกระทำผิดนั้นเป็นสันดาน และกระทำประจำสม่ำเสมอจำนวนหลายครั้งหลายหนนะคะฉ้อโกงบุคคลอื่นหลายคนจึงจะเข้าฐานความผิดดังกล่าวและนำไปสู่คดีฟอกเงินและสามารถยึดทรัพย์ได้ เป็นไงคะ พอเห็นคำนิยามอันนี้คุณเข้าใจอะไรไหมคะ ว่าทำไมถึงต้องมีคนด่าหน้ากันมา ไอ้นี่มันเคยหลอกฉันเรียกไปสิบล้านได้ถ่ายรูปสองรูปได้นั่นได้นี่งานไม่ทำทิ้งงานเทงานไอ้ตั้มมันร้ายไอ้ตั้มมันหลอกไอ้ตั้ม ถึงได้มีการตระเวนไปหาคนที่เคยมีคดีอะไรทั้งหลายกับทนายตั้มคนที่เคยให้ทนายตั้มเป็นทนายให้คนที่เคยเป็น ฝ่ายตรงข้ามกับทนายตั้ม ใครพร้อมจะออกมายิ่งตอนนี้คุณสนธิประกาศโดยตรงว่าใครเคยมีปัญหามีข้อขัดแย้งอะไรกับตั้มบอกผม ถ้าไม่เรียกว่าอาฆาตนี้จะเรียกว่าอะไรคะดิฉันว่ากรณีนี้เนี่ยนะคะคุณอ้อยจากเจ๊อ้อยเนี่ยเออมันจะกลายเป็น จากจูออนผีที่คอยแบบติดตามวิญญาณวิญญาณอาฆาตเนี่ยมันกลายเป็นจูอ้อยแล้วค่ะ ไม่ใช่จูออนแล้วค่ะที่ดังกว่าจูออนนี่ก็คือจูอ้อยเพราะว่า เรียกว่าประกาศตามล่าตามล้างกันแบบข้อหาอะไรสารพัดสารเพที่จะต้องยัดมาให้ดูแล้วว่าไอ้นี่แม่งต้องซาตาน ชัดๆนะคะคือคือถ้าไม่เลวจริงเนี่ยนะคะ คือจะไม่สามารถกระทำผิดจนเป็นสันดาน มันคืออะไรเนี่ยอันนี้มันคืออะไรคะข้อหานี้มีแต่คนงง ทุกทุกสิ่งทุกอย่างนั้น คือจะต้องเอาไปสู่ฟอกเงินและยึดทรัพย์ให้ได้ในขณะที่ไอ้คดีฟอกเงินน่ะมันมีนิยามของการว่าเออคนที่ฉ้อโกงอาจจะเข้าข่ายของการฟอกเงิน แต่ทีนี้มันต้องเป็นลักษณะเป็นฉ้อโกงประชาชนนะคะ ฉ้อโกงประชาชนก็คือว่ามีการทำอะไรบางอย่างและทำให้ผู้เสียหายเนี่ยมีมากกว่าสิบคนขึ้นไปหรือเป็นลักษณะที่อาจจะ เป็นรูปแบบ ที่เห็นชัดเลยว่าไม่ได้ เป้ามุ่งเป้าไปที่จะโกงใครคนใดคนหนึ่งแต่กะว่าถ้าใครมาหลงเชื่อมันก็จะถูกโกงหมด อะไรลักษณะนี้คือฉ้อโกงประชาชน ดังนั้นในกรณีที่จะต้องตามจับไอ้ตั้มให้ได้นี่นะคะจูอ้อยก็โดยการสนับสนุนของ <laughs> จูสนธิ จูปานเทพจูนั่นจูนี่บรรดาทีมเขาทั้งหลายนี่นะคะทีมต้องตอนนี้ต้องเรียกว่าทีมนางฟ้าจำแลงชมเอ่ยชมงามทีมนี้ทีมนางฟ้าจำแลงสร้างนางฟ้าเพื่อที่จะให้มองว่าซาตานนี่แม่งฉ้อโกงเป็นปกติธุระ จะได้ยึดทรัพย์มันเพราะมันเข้าข่ายฟอกเงิน ออกหมายจับมัน ทำทุกอย่างให้มัน รู้ซะบ้างว่าถ้ามึงไม่ละความเป็นตัวตนของมึง มึงตาย สู้ติดแน่แพ้ติดนานไอ้ที่เขาพูดพูดกันนี่แหละค่ะอันนี้น่าขำมากเลยค่ะ ในเมื่อเขาคิดว่าเขาไม่ผิดไม่ได้กระทำผิด เขาน่าจะมีสิทธิ์สู้ไหมคะ ดิฉันว่าคนทางฝั่งทนายตั้มทุกคน บอกว่าคุณอ้อยมีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะไปแจ้งความตั้ม ทุกคนยอมรับสิทธิ์ของคุณอ้อย แต่ฝั่งทีมนางฟ้าจำแลงเนี่ยมีใครยอมรับสิทธิ์ของทนายตั้ม บ้างหรือไม่ ค่ะสามภาพนี้นะคะดิฉันขอร้องให้ เอฟ ซี ทุกท่านคนที่ผ่านเข้ามาดูทุกท่านค่อยๆหยุดภาพแล้วก็ค่อยๆอ่านเป็นการเรียบเรียงข้อกล่าวหาที่ทีมนางฟ้าจำแลงทั้งหลาย กล่าวหาทนายตั้มแต่อย่าลืมว่าไอ้ที่เป็นคดีอยู่ไอ้ที่ไปแจ้งความมันมีข้อเดียวนะคะ ฉ้อโกงเจ็ดสิบเอ็ดล้านอันนั้น โดยที่ทนายตั้มบอกว่า ได้รับมาโดยเสน่หา แต่ผู้กล่าวหาบอกว่าฉันไม่เคยบอกว่าให้เธอโดยเสน่หาเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องคดีตามกฎหมายที่เขาจะต้องสู้กัน และศาลเป็นผู้ตัดสิน แต่คดีที่มีการกล่าวหาตอนนี้ในศาลโซเชียล ในศาลของโลกเสมือนในศาลของสื่อทั้งหลายเนี่ย มันมีตามที่สามภาพนี้แหละค่ะ มีทั้งสามสิบเก้าล้านเก้าล้าน อะไรอีกหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวดิฉันค่อยๆไล่มาก็ได้ค่อยๆไล่มาก็ได้อ่านให้ฟังกันชัดๆนะคะ อ่ะเขาบอกว่าเป็นการรวมประเด็นที่ทำให้สังคมช็อกเพราะฉะนั้นอันนี้คือคดีสังคมนะคะ สังคมช็อกเจ๊อ้อยแฉผ่านสนธิชัดๆนะคะอันนี้มาจากรายการ ถกไม่เถียงซึ่งมี อาจารย์ปรเมศมีทนายพัฒน์มี สภานายกสภาทนายแล้วก็มีนักเอ่ออาจารย์โต้งอาชญะเอ่อวิทยานะคะ เขาบอกว่าอันแรก เจ๊อ้อยว่าจ้างบริษัทของทนายตั้มเดือนละสามแสนบาท แต่ทนายตั้มโอนเงินผ่านบัญชีพี่สาวเมียข้อนี้ ทุกคนก็จะบอกว่า มันเป็นความตกลงของคนสองคนที่เขายอมรับกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ผิดไหมไม่ผิด แต่ถ้าไม่ได้เอาไปจ่ายภาษี ถ้าถ้าพี่สาวเมียที่ได้รับเงินตรงนี้ไปไม่จ่ายภาษีอันนี้ผิด ผิดในแง่ของกฎกฎหมายค่ะแต่การตกลงของคนสองคนว่าจะให้เงินเดือนกันเนี่ย อันนี้ไม่ผิด อันนี้นี่นะคะแล้วนอกจากที่อ้อยแฉผ่านสนธิในเรื่องอย่างนี้แล้วยังแฉต่อคือเรียกว่า นินทาว่าให้ไปสามแสน ไม่ทำอะไรเลยทั้งอ้อยทั้งน้อยพูด อันนี้ต้องแยกประเด็นนะครับนี่ไม่ใช่ความผิดแต่เป็นความผิดทางสังคมโอ้โหทำไมมึงเลวจังเขาให้มึงสามแสนมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ข้อที่สองทนายตั้มเสนอให้เจ๊อ้อยเป็นลูกบุญธรรมของตนแต่ผิดกฎหมายไหมไม่ผิดค่ะ ไม่ผิดอะไรเลยแล้วที่สำคัญก็คือว่า ใครเป็นคนเสนอใคร อันนี้เป็นคำพูดฝ่ายเดียวของอ้อยของน้อยที่พูดออกมา ทนายตั้ม ยังไม่ได้พูดอะไร ถามว่าถ้าเสนอให้เห็นเราเห็นเขารักลูกเราแล้วเขางงแงงงแงงถ้าจะเสนอให้ผิดไหมก็ไม่ผิดแต่ดิฉันไม่คิดว่าทนายตั้ม แล้วก็เมียจะไปยกลูกให้ใครขอโทษนะคะไม่ใช่พระเวสสันดรนะคะ <laughs> ไม่ใช่พระเวสสันดรนะคะ ตรงนี้ถ้าที่ดิฉันจะได้ยินมาก็คือเป็นในทางตรงกันข้ามที่รักมากอยากเอาไปดูแลแต่ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องบุตรบุญธรรมแต่การจะให้เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ อะไรพวกนี้ไป อยู่ในความปกครองของคนอื่น ไปเรียนหนังสือไปอยู่ไกลมันต้องต้องมีการมอบอำนาจในฐานะผู้ปกครองซึ่งทางฝรั่งเศสมีวิธีการทำอย่างนี้ได้โดยเรียกว่าคล้ายๆเป็น gouvernant gouvernant ก็คือคล้ายๆกับเอ่อ นูนูผู้ดูแลซึ่ง อันนี้ไม่ใช่เป็น เหมือนกับไอ้ไอ้ gouvernant ที่ตั้งกันขึ้นมานะคะแต่หมายถึงว่ามีสิทธิ์ตามกฎหมายในการทำการแทนผู้ปกครอง ข้อสองข้อสามเนี่ยให้เปิดมูลนิธิสาขาใหญ่แต่โอนเงินผ่านอันนี้ก็เป็นคำพูดของอ้อยกับน้อยฝ่ายเดียว หลักฐานมีไหมข้อเท็จจริงคืออะไร แล้วถามว่าผิดไหมไม่ผิด ข้อสี่นี้เป็นเรื่องเจ็ดสิบเอ็ดล้านแล้วค่ะเสนอโปรเจกต์ให้ พอลอตเตอรี่ออนไลน์จะลงอันนี้ก็เป็นคำพูดของอ้อยกับน้อยเช่นกันว่ามีการเสนอโปรเจกต์ให้แต่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดกฎหมายค่ะ <coughs> โทษค่ะเอามาอีกทีหนึ่งทนายตั้มให้เจ๊อ้อยลงทุนค่าโปรแกรมเมอร์เจ็ดสิบเอ็ดล้านแต่ธนาคาร แต่ราคาแรกที่โปรแกรมเสนอขายคือยี่สิบล้าน ตรงนี้พวกคุณก็มีการออกมาอธิบายเองแล้วตอนแรกก็บอกอย่างนี้ว่าไปตกลงไว้ยี่สิบล้านทำไมมาเรียกเจ็ดสิบเอ็ดล้านพอมีคนถามบอกอ้าวเฮ้ยแล้วไอ้ทำพวกนี้มันแค่ แค่แค่เขียนโปรแกรมเหรอมันต้องมีอย่างอื่นด้วยไหม พวกคุณก็ออกมาอธิบายกันเองว่า โอเคเจ็ดสิบเอ็ดล้านยี่สิบล้านคือเขียนโปรแกรมที่เหลือก็จะเป็นทุนในการซื้อลอตเตอรี่เพราะฉะนั้นแต่ในตอนแรกออกมาบอกว่ามึงโกงนี่หว่าแค่ยี่สิบล้านทำไมบอกเจ็ดสิบเอ็ดล้าน แต่หนังสือสัญญาในการลงนามและอ้อยนำไปใช้เป็นหลักฐานในการโอนเงินมาในเมืองไทยเขียนเต็มนะคะว่าสองล้านยูโรเพราะฉะนั้นอ้อยรับรู้ตัวเลขเจ็ดสิบเอ็ดล้านดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งไอ้คำพูดเนี้ย ท่าน ตามที่ตามที่เราเห็นภาพก็บอกว่ามันเป็นคำพูดของฝ่ายเดียวทั้งต้องไปดูว่าสองคนสองฝ่ายเขาคุยอะไรกันแต่ตอนนี้เป็นคำพูดของฝ่ายเดียว ที่บอกนั่นโน่นนี่ แต่ทนายตั้มได้ทำจริงหรือเปล่าต้องให้ สืบสวนสอบสวนให้ศาลเป็นคนตัดสินค่ะ ถัดมาก็คือรับเงินสิบสามล้านบาทจากเจ๊อ้อยเพื่อซื้อรถแต่ภายหลังพบว่าถูกใช้ ไปสองเดือน หนึ่งหมื่น กิโลรถยังไม่ได้เล่มและยังผ่อนไม่หมด ข้อนี้ยิ่งไปกันใหญ่ ยังบอกว่ายังไม่ได้เล่มอันนี้เล่มได้แล้วผ่อนหมดแล้วเราโชว์รูมที่ขายรถยืนยันว่าจ่ายรวดเดียวหมดแต่บอกไม่ได้ว่าทำไมเล่มถึงยังไม่ได้ เป็นเรื่องที่ต้องอุบไว้ เป็นเรื่องของ ความลับของลูกค้าลูกค้าคือคุณอ้อย ไอ้รถยังไม่ได้เล่มเพราะเล่มเป็นชื่อคุณอ้อยนะคะไม่ใช่ชื่อตั้ม ไม่เกี่ยวอะไรกับตั้ม รถนั้นซื้อในนามอ้อยและไอ้สิบสามล้านตอนนี้มาบอกว่าไปถามที่อื่นราคาไม่ถึงกลายเป็นว่าตั้มมุบมิบเงินแต่โชว์รูมที่ขายยืนยันว่าราคานี้ตกลงจะให้เชื่ออะไรใครซึ่งท่าน นายกก็บอกว่า อีกเช่นกันคือทุกข้อที่ออกมาท่านจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขาคุยกันเราต้องไปดูว่าใครพูดอะไรมาที่พูดตรงกันข้ามเนี่ย ตกลงใครจริงใครเท็จต้องผ่านกระบวนการสืบสวนสอบสวนไม่ใช่อ้อยพูดมาทั้งหมดก็คือไอ้ตั้มผิด โดยเฉพาะ เรื่องรถเนี่ย แต่ตอนนี้เห็นว่าจะมีการไปแจ้งความ แจ้งข้อหาเพิ่มว่าเออยักยอกรถเขา นั่นก็คือ จากจูออนกลายเป็นจูอ้อยไปแล้วนะคะ วิญญาณอาฆาตจริงๆค่ะ <coughs> โทษค่ะ อันนี้มาอีกว่า เรียกเงินจากอ้อยเนี่ยเก้าล้านแต่ไปจ้างออกแบบโรงแรมแค่สามล้านบาท อันนี้คุณต้องเอาหลักฐานมาพูดกันค่ะ เช่นเดิมค่ะเป็นคำพูดของอ้อยกับน้อยเท่านั้นหลักฐานอยู่ไหนใครเป็นคนรับเงินเก้าล้านมีรูปคนถ่ายรูปรับเงินเก้าล้านมาอวดแต่คุณปิดหน้าเขาไว้คุณปกปิดเขาไว้ว่าเขารับเงินเก้าล้าน ถ้าเขารับเก้าล้าน แล้วตั้มไปจ้างแค่สามล้านแต่คนนี้รับและอวดว่าฉันได้เก้าล้านนั่นก็คือไอ้คนนี้ก็ต้องถ้าเป็นจริงนะคะ จ้างออกแบบสามล้าน ตั้มมาหลอกให้อ้อยโอนเงินให้ผู้ชายคนนั้นเอาเงินสดให้ผู้ชายคนนั้นเก้าล้าน แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเองก็ร่วมโกงด้วยต้องเป็นส่วนหนึ่งร่วมโกงด้วยจริงไหมคะ เพราะเขารู้อยู่ว่าเขาทำสัญญากับทนายตั้มเท่าไหร่ทำไมรับเงินเก้าล้านแล้วก็อวดเงิน ตรงนี้เป็นคำพูดฝ่ายเดียวอีก ของอ้อยกับน้อยนะคะ ถัดมาก็คือจ้างคนสนิทจะจ้างนักร้องโดยจ่ายเป็นเงินดิจิทัลสามสิบเก้าล้านบาทแต่ถูกดูดเงินอ้อยจึงโอนสามสิบเก้า ที่คุยกันมาทั้งหมดจริงๆแล้วมันไม่ใช่สามสิบเก้าล้านนี่คือคือความพลาดของถกไม่เฉียงอีกเหมือนกันค่ะ ความพลาดของถกไม่เถียงก็คือมันแค่สองล้านค่ะ แต่เอาไปเอามาแล้วมีการบอกว่าพอโอนไปแล้วถูกอายัดตอนแรกบอกว่าถูกแฮ็กตอนแรกบอกว่าทนายตั้ม หลอกมาขอเงิน จะเอาไปให้เพื่อนช่วยใช้หนี้เกี่ยวกับคริปโตมันนี่ เล่าไปเล่ามากลายเป็นเพื่อนถูกแฮ็กและผัวเมียทะเลาะกัน เจ๊อ้อยผู้ใจดีนางฟ้าเดินดินไม่อยากให้ผัวเมียทะเลาะกันก็เลยอ้าวเสียไปเท่าไหร่ฉันจ่ายให้ทำไปทำมาตอนนี้มาบอกว่าจริงๆมันโกหกฉันมันไม่ได้โดนแฮ็กฉันไปตรวจสอบแล้วมันแค่โดนอายัดเอาไว้ ตอนนี้ก็ต้องตามว่านางสาวสอคือใคร ได้เงินไปเอาเงินไปทำอะไรมีส่วนเกี่ยวข้องโอบโยงมาถึงตั้มไหมตามที่ท่านนายกพูดว่า เรื่องนี้ เป็นการพูดฝ่ายเดียวต้องดูพยานหลักฐานคือทุกอย่างท่านจะบอกอย่างนี้เลยนะคะว่านี่มันเป็นการพูดฝ่ายเดียวของฝ่ายกล่าวหา บางเรื่องมันต้องดูด้วยว่า เขาคุยอะไรกันไว้อย่างไร อันสุดท้ายก็คือทนายตั้มเสนอให้เจ๊อ้อยซื้อเรือยอชต์ แล้วก็ที่ดินห้าสิบแปดอันนี้เป็นความผิดไหมคะไม่ผิดค่ะ เอางี้นะคือหนึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นคำพูดฝ่ายเดียวสองก็คือถ้าจริง ถ้าดิฉันมีเพื่อนมาแล้วจะได้นายหน้าจากการขายเรือยอชต์และฉันรู้ว่าใครมีศักยภาพจะซื้อได้ เสนอผิดตรงไหนคะมันอยู่ที่คุณเสนอไม่ใช่ไปบีบคออ้อยมึงต้องซื้อนะอ้อยมึงต้องซื้อนะมันไม่ใช่ค่ะ ไอ้มัดจำ ซื้อที่ซื้อที่เขาตกลงจะซื้อเองให้ทนายตั้มไปดูแลที่ร้อยกว่าๆนะคะ ร้อยกว่าล้านไม่ใช่ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าล้านเนี่ย มีมัดจำสิบเจ็ดล้านไม่น่าจะแปลกอะไร แต่เขาก็ไม่ได้ให้มัดจำตรงนั้นไปโดยอ้างว่าไม่ไว้ใจทนายตั้มแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาให้ดูก็คือว่า ตามสายตานักกฎหมายที่เป็นกลางจริงๆเขาก็จะบอกว่านี่เป็นคำพูดคำกล่าวหาฝ่ายเดียวเราต้องไปดูทั้งสองฝั่งแล้วก็ต้องให้กระบวนการยุติธรรมตัดสินจะมาบอกว่าอ้อยพูดอย่างนี้แล้วไอ้ตั้มผิดเอามันไปประหารชีวิต ไม่ได้ค่ะ ค่ะจากคดีที่มีการแจ้งความแค่เจ็ดสิบเอ็ดล้านทนายตั้มโกงเจ๊อ้อยไปเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยนะคะตอนนี้เป็นเรื่องอะไรที่มีสามสิบเก้าล้านมีเก้าล้านมีสามร้อยล้านมีนู่นมีนี่มีหลอกพาไปพบนักการเมืองมีนู่นนี่พยายามจะยัดเยียดลูกให้เป็นบุตรบุญธรรมเพื่อที่จะได้มีส่วนในมรดกอย่างนู้นอย่างนี้หลังจากที่ทุกคนเอ่อ ให้ความเห็นหลายๆคนนะคะนักกฎหมายระดับสูงทั้งหลายนะคะ ก็มองว่าจริงค่ะถ้าเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในกองมรดกเหมือนกับลูกปกติแต่อย่าลืมว่า เขาตัดสิทธิ์ลูกบุญธรรมได้นะคะ ลูกแท้ๆก็ตัดสิทธิ์ได้แต่ทีนี้ ถ้าเป็นลูกบุญธรรมในลักษณะกฎหมายไหนคุณอ้อยเป็นคนไทยใช้กฎหมายฝรั่งเศส คงไม่ใช่ถ้าเป็นลูกบุญธรรมในลักษณะกฎหมายไทยกฎหมายไทยไม่มีการห้ามการตัดสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ของลูกนะคะแต่กฎหมายฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเป็นลูกบุญธรรมและเป็นกฎหมายฝรั่งเศส ตรงเนี้ยลูกบุญธรรมจะมีสิทธิ์ได้อยู่ คือตัดได้ไม่หมดต้องเหลือไว้ให้เขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่จะไปให้ใครอะไรก็ได้แต่ลูกบุญธรรมลูกไม่สามารถจะถูกตัดไปแบบเป็นศูนย์ได้อันนี้เป็นกฎหมายฝรั่งเศสนะคะยังไง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องให้ ทีนี้เนี่ยเรื่องมันบานปลายเพราะว่าลุงเหน่งช่างเล่าค่ะลุงเหน่งตอนนี้เหมือนกับอ่อยออกมาว่าคือมีหลายสำนักอยากจะเอาไปออกสื่อแต่แม่ไม่ให้ไปแต่ลุงเหน่งก็โฟนอินให้คนนู้นคนนี้ไปสัมภาษณ์แล้วเริ่มออกมารายวันนะคะเริ่มออกมารายวันเรียกร้องให้น้องกลับมาเถอะกลับมากลับมาเถิดวันวานรักกันมากอย่างงู้นอย่างนี้ทีนี้พอจากเรื่องลูกบุญธรรมแล้วตอนนี้กลายเป็นอะไร ยัดเยียดหลานใส่พานจะให้เป็นคู่หมั้นจะให้แต่งงานกับลูกชายของอ้อยตอนแรกก็พูดว่าไม่รู้อ้อยพูดหรือตั้มพูดพูดไปพูดมาข่าวเอามาบอกว่าตั้มเป็นคนยัดเยียด มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งค่ะข่าวลือสร้างโดยคนที่ต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งและพอไล่มาเรื่อยๆถ้าไปฟังในคลิปแรกที่มีการโฟนอินในรายการถกไม่เถียงลุงเหน่งยังก้ำกึ่ง รู้แต่ว่าหลานเนี่ยมาเล่าว่า แม่จะให้แต่งงานให้ไปมั่นกันกับหลานของทนายตั้มแต่ตัวเองบอกแม่ว่าผมมีลูกมีเมียแล้วโดยที่ นั่นแปลว่าแม่ไม่รู้เรื่องครอบครัวนี้เขาความสัมพันธ์ก็ดีๆนะคะ ถูกหวยมาตั้งนานแล้วลูกยัง ไม่มีอะไรจะกินลูกยังไม่มีการมีงานทำให้คนนั้นคนนี้ไปเยอะแยะแต่ไม่ได้ดูแลลูกตัวเองแถมไม่รู้ว่าลูกก็มีลูกมีเมียแล้วจะให้ไปแต่งงานคุณอันนี้เป็นลุงเหน่งเล่านะคะ เล่าไปเล่ามาแล้วกลายเป็นว่าไม่รู้ว่าตั้มพูดหรืออะไรพูดมันเหมือนกับมีการมีคนอยากจะบอกให้ให้ให้ตั้มเป็นคนพูดให้ได้จากนั้นสื่อก็เอาออกมาว่าตั้มไปยัดเยียดหลานให้อีก อันนี้แหละค่ะ ตรงนี้ที่พวกคุณมองไม่ออกกันเลยว่าเฮ้ยมันอะไรกันจากเรื่องตรงนี้นิดนึงและไอ้เรื่องแรกยังไม่ไปถึงไหนยังให้ปากคำอะไรกันอยู่เดี๋ยวก็อู้เดี๋ยวไม้จับออกเดี๋ยวไม้นู่นไม้นี่แต่ไอ้เรื่องที่มัน ก็สิบเนี่ยมันไปเรื่อยแล้วเพราะทุกคนรอบข้างรอบข้างเนี่ยออกมาเล่ากันหมด ลุงเหน่งจะเป็นลุงเหน่งและครอบครัวของอ้อยมีพี่น้องกี่คนกี่คนเดี๋ยวจะถูกสื่อ ตามแล้วก็เปิดปากค่ะถ้าเมื่อไหร่มีคนเห็นแก่เงินมีคนเห็นแก่สินจ้างรางวัลที่จะได้ในการเปิดปากกับสื่อแล้วก็ เตรียมบรรลัยกันได้เลยค่ะ ค่ะมาแล้วนะคะไอ้เก่งเขาบินตามที่ดิฉันว่าไว้นายคนนี้ชื่อนายอาร์มค่ะให้สัมภาษณ์กับสื่อ ว่าเป็นเพื่อนของนายเก่งเป็นเพื่อนที่อยู่ในทีม ด้วยกันเคยทำงานนักเก่งกับทนายตั้มแต่ในตอนแรกในหลายปีก่อนที่เล่ากับอัจฉริยะเนี่ยเล่าทำนองว่า ทนายตั้มอยากจะแย่งเมียเพื่อนแล้วก็เลยเอายาเสพติดนี้ไปยัดไปในโถส้วมของบ้านนายเก่งแล้วก็ไปแจ้งตำรวจแจ้งเบาะแสให้ตำรวจมาจับอย่างนู้นอย่างนี้คนนั้นเห็นคนนี้เห็นแต่วันนี้มาเล่าแค่ว่า เพื่อนโดนจับและเพื่อนบริสุทธิ์หวังพึ่งเพื่อนที่เป็นทนายปรากฏว่าโดนเพื่อนเท โดนเพื่อนเทเพราะว่าเงินไม่พอ จริงๆที่ฉันเคยชี้แจงเคยเคลียร์อะไรไปแล้วทุกคนก็ยอมรับแล้ว ที่เทก็แบบเดียวกับกับชัยพลคือไปทุบหลังเขาจริงแต่ไม่ยอมรับสารภาพ ไม่มีทนายที่ไหน ทำหรอกค่ะถ้ารู้ข้อมูลว่าทำจริงมีหลักฐานครบหมดทำจริงแต่ไม่ยอมรับสารภาพจะสู้ให้ขาว ถ้าทนายร่วมมือไปด้วยทนายก็ เลวเป็นกมลสันดานตามไปด้วยนั่นแหละค่ะ อันนี้เห็นไหมคะออกมาหมดออกมาหมดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้จนเรื่องไอ้เก่งออกมาจนได้ ไอ้ฟอกกระต่ายสาวก็ออกมาหมดแล้วอันนี้ยังเหลืออะไรยังเหลือเดี๋ยวเจ๊หมวยห้องเย็นต้องมาค่ะ เจ๊หมวยห้องเย็นต้องมาดิฉันรออยู่จะออกวันไหนเจ๊หมวยห้องเย็น ค่ะเรื่องไอ้ตั้มซาตานเราอาจจะเบื่อกันแล้วก็ได้ครับไปดูไอ้พวย <laughs> ไอ้ตั้มซาตานเราเบื่อไปดูไอ้พวยจังเวียนถ้วยตะไลนะคะ หอพระสร้างไปเกือบเสร็จแล้วนะคะเหลือทำฝ้าทำอะไรเอาตอนนี้รื้อค่ะรื้อค่ะรื้อสิจ้าจะรออะไรคอนเทนต์ไม่มีก็รื้อชายหลังคาจะต้องทำเป็นแบบใหม่ค่ะคอนเทนต์ไม่มีค่ะคอนเทนต์ไม่มีเพราะว่าถ้าจะทำเติมต้องใช้เงินเงินไม่มาแต่ถ้ารื้อแล้วเอาของเก่าแล้วก็อย่างน้อยก็ได้คอนเทนต์นะคะยังได้อยู่ค่ะ ไอ้ไหลเล่นมุกเดิมแบบนี้มาไม่รู้กี่ปีแล้วนะคะออกมานั่งร้องไห้เพราะสาวิตรีโดนอีกแล้วสาวิตรีร้องไห้ ไหลเก็บน้ำตาไว้ร้องไห้ในคดีตัวเองค่ะวันนี้วันที่สองแล้วนะคะเดี๋ยววันที่สี่ คดีแพะไงคะใช่ไหมสี่ห้าคดีแพะ จะต้องไปสืบไปกันเตรียมไว้ดีกว่าค่ะนะ แล้วก็เก็บน้ำตาไว้ในคดีของตัวเองปีหน้า ถ้าคิดว่าโอ้ยกว่าจะถึงปีหน้าเรื่องราวมันคงซาลงแล้วเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไปถอน ไม่มีทางค่ะ งานนี้ดิฉันว่าไม่มีทาง ก็จะต้อง ตอนนี้คือ เจ๊ดำแจ๊ะ ก็จะคล้ายๆกับ เจ๊จูอ้อยจูออนทั้งหลายเนี่ยนะคะก็คือว่าไม่มีทางค่ะกราบตีนก็ไม่ยกโทษให้ สงสัยเรื่องด่ากับเพื่อนบ้านมันคงจะซาซาไปแล้วนะคะยอดวิวอะไรไม่เลยกลับมาเรื่องสาวิตรีรุกป่าอีก ทนายแก่คนนี้บอกว่ายังไงรู้ไหมคะ ถ้าปฏิเสธสู้นะติดคุกแน่ๆอย่างงู้นอย่างนี้ถ้ายอมรับอาจจะรอลงอาญาดิฉันอยากจะจ้องตาแล้วก็บอกว่าส้นตีน ส้นตีนเพราะอะไรรู้ไหมคะไอ้พวยพ่อของอุทัยปลาทองเนี่ย ปฏิเสธหมดคุกมันก็ไม่ติดเห็นไหมคะ พอสาวิตรีบอกว่าถ้าสาวิตรีปฏิเสธต้อง ถ้าถ้าสู้ได้ต้องติดคุกแน่นอน คุณลองดูนะไอ้พวยนะลุกยิ่งกว่านั้นอีกสิ่งที่สาวิตรีทำ ปัญหาคือไปสวมสิทธิ์โดยไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นดิฉันว่าข้อนี้สาวิตรีไม่น่าจะสู้เพราะว่ามันเป็นข้อเท็จจริง สาวิตรีไม่มีสิทธิ์ตามนั้นยกเว้นแต่ว่ามีอะไรบางอย่างที่มีการให้สิทธิ์ โดยที่ทำให้สาวิตรีเข้าใจว่าตัวเองสามารถทำตรงนั้นได้ ก็ไว้ไปชี้แจงข้อเท็จจริงกันค่ะแต่การที่จะมาบอกว่าถ้าสู้ต้องโดนติดคุกแน่นอนไอ้พวยก็สู้คุกไม่ติด ถ้าพูดอย่างนี้ไอ้พวยสู้คุกไม่ติดเป็นความสามารถของใครล่ะ สู้เหมือนกันสู้ขาดด้วยคุกไม่ติดเป็นความสามารถของใครไม่ใช่ทนายสมเกียรติเหรอคะ ใช่ไหม เรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูแต่ที่แน่ๆดิฉันมองว่าไอ้พวกนี้ส้นตีนมากตอนไอ้พวยไม่มีใครนึกถึงโอ้ไอ้พวยถูกกลั่นแกล้งอย่างนู้นอย่างนี้ ที่ตรงนั้นไม่มีแม้กระทั่งมีคนไปแจ้งสิทธิ์ไว้ก่อนไม่ได้เป็นการสวมสิทธิ์ด้วยซ้ำเป็นการบุกรุกตรงๆแต่สาวิตรีเนี่ย เป็นการเข้าไปทำประโยชน์โดยไม่ได้ขออนุญาตก็เรียกว่าสวมสิทธิ์คือมีคนมีสิทธิ์อยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเป็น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 ป่าเป็นอะไรนะคะมีคนได้รับอนุญาตให้ได้สิทธิ์ในการกระทำแบบนั้นถ้าคนคนนั้นเป็นคนทำไม่ใช่สาวิตรีก็จะไม่ผิดในการขุดในการไถในการปรับไม่ผิดแต่สาวิตรีผิดเพราะสาวิตรีไม่ได้รับอนุญาตตรงนี้ต้องดูว่าจะแก้ไขได้อย่างไรตัวสาวิตรีนะคะมีหนทางแก้ไขไหมเพราะถ้าดูเรื่องของคทช.ที่คลุมได้ทั้งหมดคทช.มีข้อที่สามไว้ก็คือว่าชื่อไม่ตรงกับแปลง ยังต้องไปตรวจสอบมีคุณสมบัติจะให้ได้ไหมและเจ้าหน้าที่ คณะกรรมการคทช.จังหวัดก็จะพิจารณาดูว่าเป็นคุณประโยชน์มากกว่าหรือเปล่าถ้าจะยกให้คนคนนี้แม้ว่าเขาจะไม่มีชื่อจะไม่มีสิทธิ์ในตอนต้นแต่ถ้าให้เขาไปให้เขาไปทำแล้ว ยังประโยชน์แก่ผืนป่ายังประโยชน์แก่ประชาชนดีกว่าหรือเปล่ามันยังอยู่ตรงนี้ยังมีแนวสู้ตรงนี้อยู่ค่ะส่วนไอ้แก่อุทัยนี่ท่าทางจะไปเตกอะเพื่อนบ้านไม่ค่อยรอดแล้วเลยต้องกลับมาทำมาหาแดกกับเรื่องเดิมค่ะ อันนี้ค่ะดิฉันจะให้ดูนะคะ เจ้าของบัญชีชื่อเจ้าของบัญชีจตุพรอุบลเลิศเนี่ยอยู่ที่ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนไปเซ็นตรงนี้เองสมมตินะสมมตินะคะไอ้ลายมือชื่ออันนั้นนะไม่ใช่ของ จตุพร เป็นคนอื่น ไปเซ็นแทน เอกสารฉบับนี้จะเรียกว่าเอกสารปลอมค่ะ มันผู้ใดทำเอกสารปลอมก็จะต้องโทษตามกฎหมายนะคะอันนี้คือถ้าสมมติลายเซ็นอันนั้นพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่จตุพรเซ็นเมื่อไหร่อะไรยังไงและพิสูจน์ได้ว่าจตุพรไม่ได้อยู่ในประเทศไทยคงไม่จะสามารถบินถึงแม้ว่าเธอจะเป็นนางฟ้านะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเธอเป็นเทพธิดานางฟ้าจำแลงเธอคงจะไม่สามารถที่จะบินมา แบบบินตรงอะไรอย่างนี้มาแล้วก็มาเซ็นอันนี้แล้วก็กลับไป อยู่ประเทศนอกได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช่ลายเซ็นจตุพรหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ใครไปเซ็นมันผู้นั้นทำเอกสารปลอมระวังให้ดีนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาพลิกตรงนี้กลับขึ้นมา คุณอาจจะชิบหายกันได้นะคะ เพราะว่าชื่ออันนี้นี่นี่แล้วคุณไม่ใช่จตุพรแต่คุณไปเซ็นว่าคุณชื่อจตุพร ปลอมไหมคะคล้ายๆกับเอกสารที่ รอนไปทำโอนเงินให้ใครบางคน แล้วก็แต่โอนเงินในนามของคนคนนั้นแล้วก็ลงลายมือชื่อปลอมถ้ามีคนเอาเรื่องก็เป็นเอกสารปลอมนะคะ ดูตรงนี้ด้วยค่ะนะคะทีมกฎหมายเยอะแยะมากมายทีมกฎหมายโอ้โหทีมทีมระดับพักการทั้งนั้นดูตรงนี้ด้วยค่ะเอามาอวดเอามาอวดเอกสารชิ้นนี้ถ้าปลอมขึ้นมาเนี่ยชิบหายนะคะ